คณะสหเวชของเราพัฒนาให้นิสิตมีอัตลักษณ์หรือมีทักษะชีวิตที่เรียกว่า ALLIED ตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีสุดท้าย บางหลักสูตรอาจจะเป็นชั้นปีที่สี่หรือชั้นปีที่หก ผ่านกิจกรรมต่างๆ รวมถึงเรายังสอดแทรกอยู่ในการเรียนการสอนด้วยครับ ALLIED เป็นอัตลักษณ์ของนิสิตคณะสหเวชศาสตร์ ALLIED เป็นทักษะชีวิตที่สำคัญในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตในสังคมครับ ALLIED ประกอบไปด้วยตัวอักษรหกตัวครับ ตัวแรก A มาจาก Active Learning ตัวที่สอง L มาจาก Lifelong Learning ตัวที่สาม L มาจาก Leadership ตัวที่สี่ I มาจาก Innovation and Information Technology ตัวที่ห้า ตัว E มาจาก Entrepreneurial Skill และตัวที่หก ตัว D ครับ มาจาก Disruptive Era Readiness เราก็จะประเมินผ่านตัวนิสิตเองนะครับ ให้เขาประเมินว่าตัวเขาเองมีทักษะทั้งหกด้านนี้หรือไม่นะครับ รวมถึงตอนที่นิสิตจบไปเป็นบัณฑิตแล้ว เราจะประเมินผ่านผู้ใช้บัณฑิตครับ เพื่อให้รู้เพื่อให้ทราบว่าเเขามีทักษะครบทั้งหกด้านหรือเปล่าครับ